สวัสดีครับ แฟนๆเกษตรมือทองทุกทุกท่าน วันนี้พบกับผมหลุง ณัฐวัฒน์อีกเช่นเคยครับวันนี้ก็ เอาเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันมาเล่าสู่กันฟัง ก่อนที่จะเข้าไปติดตามสาระดีๆจากทีมงานเกษตรมือทองของเรา ก็ ฝากให้ทุกท่านกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่ทำงานในช่องของเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ เพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยเขาทำลายสร้างความเสียหายได้อย่างใหญ่หลวงแล้วทำลายได้อย่างมหาศาลมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทุกพืชเลย เพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งเนี่ยเขาทำลายได้หมดนะยางพาราที่ปลูกใหม่นี่ก็ตายได้เลยนะครับในกลุ่มของยางพาราที่ปลูกใหม่หรือทุเรียนอะไรที่ปลูกใหม่เพราะเขาจะชอบเขาทำลายกิ่งอ่อนยอดอ่อนดูดกินน้ำเลี้ยง จนต้นประธานตายหรือกิ่งนั้นตายไปเลย แล้วเขาสร้างความเสียหายยังไงล่ะก็แค่ดูดกินน้ำเลี้ยงไม่เคลื่อนย้ายไปไหน การเคลื่อนย้ายของเขาช้ามากเพราะฉะนั้น พาหะที่จะพาเขาเคลื่อนย้ายไปได้ก็คือมด นะครับ แต่ว่าเมื่อเขาไปวางไว้แล้วก็เกิดความเสียหายก็คือเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยเขาจะมีฉี่ที่หวาน และเบามากฉี่ของเพลี้ยแป้งจะหวานและเบาปลิวไปกับลม ไม่ว่าเขาจะไปเกาะที่ไหนไปเกาะที่ตามกิ่งตามใบตามผลตาม ที่ต่างๆเนี่ยเขาจะทำให้เกิดเชื้อราเราเรียกว่าราดำราดำที่ฝังอยู่ตามกิ่งตาม ลำต้นตามผลผลิตตามผิวของผลผลิตของเราเนี่ยจะฝังลึกล้างออกยาก ทำให้ตลาดไม่ต้องการขายไม่ได้ส่งออกไม่ได้ทุกอย่างจบเลยครับราคาไม่ต้องพูดถึงที่สวนผมก็เจอนะครับนี่ผมถ่ายจากสวนผมเองเลย แต่ว่าเวลาผมเจอเนี่ยที่สวนเนี่ยผมจะใช้ ถ้าเป็นผลผลิตในช่วงที่ยังเล็กๆอยู่นะครับผมจะใช้ตัว บูโพรเฟซิน เป็นสารคุมไข่นะครับกลุ่มอยู่ในกลุ่มสิบหก ตกค้างยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ตัวอิมิดาโคลพิดอยู่ในกลุ่ม สี่ เอ ค่า พี เอส ไอ อยู่ที่สามสิบวันค่า พี เอส ไอ หรือค่าการก่อติดของสารเคมีเนี่ยครับ เราเรียกว่าค่า พี เอส ไอ หรือว่าค่าสารตกค้างหรือสารการก่อติดก็ได้นะครับ ผมในช่วงผลผลิตที่ยังเล็กอยู่ผมจะใช้ตัว บูโพรบวกอิมิดา แต่ถ้าเป็นในช่วงที่ผลผลิตกำลังจะเก็บสู่ตลาดนะครับคือ ผลผลิตเราจะออกละ ตอนนี้เราต้องการ ค่าความปลอดภัยสูงมาก ผมก็จะใช้ตัว บูโพรเหมือนเดิมนะครับบวกด้วย ไดโนทิฟแลน บูโพเฟซิน ก็เป็นกลุ่ม สิบหก ตกค้าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไดโนทิฟแลนเป็นกลุ่ม สี่ เอ ตกค้าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัยทั้งผู้ใช้และปลอดภัยทั้งผู้บริโภคสามารถทำเป็นสินค้า จี เอ พี ส่งออกได้ ตัวนี้ปลอดภัยมาก สินค้าทั้งสองตัวเนี้ยนะครับ ตัวว่าจะเป็นตัว อิมิดา แล้วก็บูโฟ ของยูนิไลท์ที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นของยูนิไลท์ ปลอดภัยมากแล้วก็ได้ผลจริงๆ ได้ผลมากเลยแหละนะครับ ก็ถ้าส่วนไหนนะครับ หรือว่าท่านไหนที่เจอปัญหาอยู่ ก็คอมเมนต์มาว่า จะให้เราช่วยแนะนำได้ยังไงได้บ้างนะครับ ส่วนไหนที่เจอปัญหา ไม่ว่าจะทุกพืชเลยนะครับ ว่ามีการทำลายของเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยเนี่ย จะรักษายังไง ก็ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันครับ สำหรับวันนี้ก็นำเรื่องราวดีๆสั้นๆอย่างนี้มา บอกกล่าวเล่า บอกกล่าวเล่าเรื่องให้ทุกคนได้ พิจารณาดูในส่วนของตัวเองว่ามีการเข้าทำลายหรือยังนะครับ ถ้าท่านไหน มีปัญหา ไม่รู้จะปรึกษาใครก็ปรึกษาทีมงานเกษตรมือทองของเราได้ทุกที่ทั่วประเทศครับ สำหรับวันนี้ทีมงานเกษตรมือทองของเราก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ